ครับก็วันนี้อยู่กับ NISSAN NAVARA นะครับ เป็นปี 2012 นะฮะ แล้วก็เครื่อง 2.5 ดีเซลด้วย สำหรับคันนี้เนี่ย เป็นความชอบส่วนตัวอีกคันหนึ่งเลยเพราะว่า เป็นสีขาว ขาวนวลมากขาวมาแบบนี้เลยจากของลูกค้าเลยนะ จะมีแค่แม็กสีดำนะครับที่ลูกค้าทำสีเพิ่มมานะฮะ ก็บอดี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้แล้วก็ สำหรับใครช่วงนี้ที่กำลังมองหารถกระบะราคาไม่แรงมากกับต่างจังหวัดเนี่ย คันนี้เนี่ยสำหรับผมคิดว่าไม่ใช่แค่รถขนของอย่างเดียวหรือว่ารถใช้งานชีวิตประจำวันแต่ว่าเป็นรถที่ สามารถเอาไปโชว์ได้เลยเพราะว่า ดูจากสภาพของเขาเนี่ย เมื่อเทียบกับปีเนี่ย สภาพเขายังดีอยู่มากนะครับไม่ใช่แค่สวยแค่ภายนอกนะ ภายในสะอาดเอี่ยมมาก เหมือนรถที่ไม่เคยใช้แล้ว เหมือนรถที่ไม่เคยผ่านการแบบใช้งานหนักเลย แม้กระทั่ง บอดี้รอบคันเนี่ย โป่งอะไรเนี่ย ยังคมกริบอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้นะโป่งเขาเนี่ยโป่งเดิมๆจากโรงงาน นะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย ไม่มีแตกหักใสกิ้งไม่มีแมลงตายอยู่ด้านใน ไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน พลาสติกดำๆเนี่ย ไม่ใช่ไม่แตกหักไม่พอนะสียังไม่ซีดเลย ผมคาดว่ารถคันนี้น่าจะถูกเก็บรักษาอยู่ในโรงจอดอย่างดี นะ รังผึ้งดำๆอะไรเงี้ยโครเมียมเงี้ยเงาวิ้ง สะอาดมาก ดำเมี่ยมเลย แล้วก็ ไฟหน้าเหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในเลย โป่งนี้ทรงสวยนะสวยทั้งคู่เลย ไฟสปอตไลท์ก็สภาพดีนะครับ สะอาดมาก ก็คือข้างหน้าเนี่ยแค่ข้างหน้านี่ก็ถือว่าเด่นอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูโป่งอีกด้านครับ แล้วก็โลโก้สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะ แหลกหลังคาเนี่ยเขา ได้มาจากโรงงานติดมาจากโรงงานเป็นรุ่นของเขาเลย อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ เรา ไม่เคยได้เลยนะ พิเศษมากๆดูแหลกหลังคาใหญ่เบ้อเริ่มเลยคือขนของสบายเลยแต่ไม่เคยผ่านการขนของมาเลยนะครับ แล้วก็มีบันไดให้นะ โป่งอะไรอ่ะคมกริบ สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบหมด ล้อเนี่ยเขาทำสีดำมา แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยใสกิ้งแดงก่ำเลยไม่มีแมลงตายด้านใน นะครับ แล้วก็โลโก้รุ่นพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมด นะพลาสติกเนี่ยยังดำอยู่เลยแถมมีกล้องหลังอีกต่างหาก บันไดเนี่ยสภาพดีมากสภาพใหม่มาก คือรถในปัจจุบันตอนนี้ ถ้าคุณกำลังหารถกระบะไว้ใช้งานเนี่ย ตัวนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมอยากจะให้คุณได้ไปใช้กัน แล้วยิ่งใครบอกว่าผมเนี่ยจะเน้นที่ เอาไปทำงานชีวิตประจำวัน แล้วยิ่งใครบอกว่าผมเอาไปส่งภรรยาส่งลูกด้วย นะครับ แล้วก็ อาจจะมีทำงานเสริมบ้างเนี่ย คันนี้เหมาะมาก เพราะราคาก็ไม่แรงผ่อนสบายๆ แถมฟรีดาวน์ต่างหาก อันนี้คือเป็นเบาะหนังของเขานะครับ พลาสติกอะไรเนี่ยไม่มีแตกหัก อันนี้เนี่ยผมใส่มาเอง เพราะว่าผมต้องเดินทางมาถ่ายวิดีโอที่นี่ ผมกลัวพรม หลักของเขาจะเปื้อนเนี่ย ก็เลยเอาอันอื่นมาใส่นะ แต่ว่าสุดท้ายก็เอาออกให้อยู่ดี ของเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ พรมกระดุมเลย อันนี้บันไดพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลย แม้กระทั่งตรงแผงประตูตรงนี้นะครับ พลาสติกดำๆอยู่ครบ หนังตรงนี้ก็สภาพดี กระจกไฟฟ้าปุ่มไม่มีแตกหัก มือเปิดไม่มีแตกหัก สภาพดี สภาพดี ที่ใส่แก้วอะไรเงี้ยไม่มีแตกหัก ลำโพงไม่มีทะลุ ก็เดินทางไกลได้ด้วยคันนี้นะ ไม่ใช่ว่ารถปี 12 แล้วจะใช้งานอะไรไม่ได้ เดินทางไกลได้สบาย ขึ้นเหนือล่องใต้สบายเลย เอี่ยมมาก แล้วก็สะอาดมาก ช่องแอร์อะไรไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ แล้วก็มีจอให้ พวกปุ่มอะไรต่างๆอยู่ครบ ไม่มีถลอกนะครับ แล้วก็ยังหนืดอยู่หมด แม้กระทั่งเนี่ย ที่จุดบุหรี่อะไรก็ยังอยู่ครบ หัวเกียร์ไม่มีลอก พลาสติกแล้วก็กระจกไม่มีแตกหัก เบรกมืออะไรอยู่ครบ หนังอะไรเนี่ยไม่มีลอก ไม่มีหลุดติดมือเลย แล้วก็ที่วางแขนนะฮะ สียังไม่ถลอกเลย คือเอี่ยมนะ ถือว่าเอี่ยมเลย แล้วก็สภาพด้านหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลย สภาพใหม่กริบ การที่เราจะเลือกรถคันหนึ่ง ผมก็รู้ว่าทุกคนเนี่ย ก็มีรถในดวงใจที่บางครั้งราคา อาจจะแรงไปนะครับผมก็ตัดสินใจว่าลองหารถที่ สภาพดีแล้วเหมาะแก่การใช้งานของเราดูนะฮะ อย่างน้อยก็คิดว่าเราต้องมีรถเพื่อไว้ทำงานหลักเพื่อหาเงินมาก่อน แล้วสักวันหนึ่งฐานะเราดีขึ้นเนี่ย เราลองไปมองหรือไปหารถที่ เราชอบก็ได้นะฮะที่เราชอบจริงๆก็ได้แต่รถคันหนึ่งของเราเนี่ยอย่างน้อยขอไว้ให้แบบสามารถทำงานทำเงินได้ ส่งคนที่เรารักได้อะไรอย่างนี้ผมว่า ลองมองแบบนี้ เริ่มไปก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ กำลังเริ่มสร้างครอบครัวใครที่ต้องการประหยัดเก็บเงินทำอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แผงประตูด้านนี้จะมีตรงนี้ เขาเจาะเครื่องเสียงไว้นะครับเป็นรูๆอันนี้คือที่ใส่เครื่องเสียงตัวลำโพง จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะฮะที่สีถลอก กระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักที่เปิดไม่มีแตกหัก หนังอะไรยังอยู่ครบ แล้วก็ที่ใส่แก้วอะไรต่างๆไม่มีแตกหัก ลำโพงไม่มีทะลุเลย เชิงบันไดนี่ไม่มี แตกหักเลย แล้วก็อันนี้นะครับไม่มีห้อย ฝั่งนู้นก็ไม่มีห้อยเหมือนกัน จะมีที่ใส่แก้วนะครับตรงนี้ที่หายไปนะครับ ที่หายไป อันนี้สภาพข้างหลังเนี่ยไม่เคยขนของหนักมาเลยสภาพใหม่เอี่ยม รอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่ครบเป๊ะมาก สภาพเบาะเนี่ยด้านนี้ก็เหมือนกัน ปีกเปิกเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะมีล้มเบาะไม่มีตำหนิเพราะข้างหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลย เชิงบันไดพลาสติกก็ไม่มีแตกเลย แผงประตูด้านนี้เนี่ยมือจับไม่มีแตกหัก สภาพดีหนังตรงนี้ไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วน กระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติ พลาสติกตรงนี้ช่องอย่างนี้ไม่มีแห้งกรังเลย อันนี้เป็นรูที่เขาเจาะใส่เครื่องเสียงนะเครื่องเสียงเขาก็เอาออกไปแล้วเป็นพวกลำโพงเล็กๆอะไรอย่างนี้ ช่องใส่แก้วนะครับ แล้วก็ลำโพงนี้ไม่มีทะลุไม่มีแตกหัก สำหรับด้านอีกด้านหนึ่งนะด้านคนขับเนี่ยพวงมาลัยเนี่ย มีมัลติฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงต่างๆนะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีตำหนิเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นพวก ลำโพงที่เขาติดไว้2ด้านนะครับ ซึ่งใช้งานไม่ได้แล้ว คอนโซลหน้าสภาพดีไม่มีแตกหัก แล้วก็ช่องแอร์นี้ไม่มีแตกหัก ฟรีฟังก์ชันอยู่ครบ อันนี้ก็เป็นพยางค์อีกอันหนึ่งนะที่ เราให้พี่เรา วางไว้นะครับพอขับมาจะได้ไม่เปื้อนอันหลักอันล่าง บอกว่าสภาพสะอาด ดำเมี่ยมเลยนะกล้องยังจับไม่ได้ว่าดำขนาดเนี้ย พลาสติกไม่มีแตกหัก ก็สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่งเนี่ย อาจจะเพราะความจำเป็นที่กำลังสร้างครอบครัวแล้วก็หลายๆคนเนี่ย จะต้องมีอาชีพเพิ่มเป็นอาชีพที่2เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือค้าขาย อาหารตามตลาดหรือขายของออนไลน์เงี้ยบางคนอาจจะไม่ต้องบรรทุกของแต่ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ย อาจจะต้องบรรทุกของไปขายบรรทุกของไปส่งเนี่ย ผมอยากให้ลองมองรถที่ ราคากับปีขนาดนี้นะครับ 200,000 กว่าๆอย่างนี้เพื่อ วันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าเติบโตขึ้นนะมีฐานะดีขึ้นเนี่ย การเปลี่ยนรถอะไรเงี้ย จะได้ไม่เจ็บตัวมากเท่าไหร่หรือ เวลาคุณขับไปไหนเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องเสียดายรถเท่าไหร่ถ้าเกิดรถเกิดมีรอยขีดข่วนเท่ากับคุณอาจจะออกรถ 7-8 แสนหรือ 5-6 แสน 4 แสนกว่าๆเงี้ย เพราะเราก็ใช้เพื่อ ไปขายของไปทำงานอยู่แล้ว มันก็ต้องมีบ้างรอยขีดข่วนอะไรอย่างนี้ ผมก็อยากให้ลองดูคันนี้ยิ่ง บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยขอรถเนียบๆได้ไหมถึงปีเก่า คันนี้จะเป็นคำตอบให้คุณเองเขาอาจจะไม่ใช่แบรนด์หลัก แต่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์รองที่สภาพดีแล้วก็ยังเป็นตัวพิเศษ สีขาวเนี่ยเนียนมากคันนี้ปกติผมชอบสีทึบๆมาเจอคันนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้นะครับก็เหลือฝาเครื่องนะที่ผมต้องเอามาใส่ให้ พลาสติกอย่างอื่นยังอยู่ครบหมด รถคันนี้ น่าเสียดายตรงที่พี่ๆผมได้ลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครอยากจะเห็นแบบว่าสดๆก็เรายินดีจะเช็ดออกให้นะฮะ ข้อนี้นะครับ ได้เครื่องดีเซลซึ่งเหมาะกับยุคนี้แล้วก็ เครื่อง 2,500 นะฮะซึ่ง balance กับ body อยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะกินน้ำมัน เพราะใครที่ออกต่างจังหวัดเนี่ย คุณก็รู้ว่าบางครั้งรถต้องใช้ความเร็วในการทำเวลานะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องใช้แรงส่งมาก นะครับเพราะ body กับเครื่องเนี่ย balance กัน นะฮะคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 97,000 บาทเท่านั้น ผ่อนประมาณ 6,100 นะ แล้วก็สำหรับใครที่กังวลเรื่องเงินดาวน์ไม่มีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ประกันฉุกเฉินให้เลย 1 ปีเต็มๆนะครับสำหรับคันนี้ ทุกคนก็ลองดูเอานะครับว่าการที่คุณจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย คิดว่าการผ่อนของเราเนี่ย มันกระทบกับค่าใช้จ่ายที่บ้านไหม หรือว่ามันกระทบกับชีวิตของคุณไหม คุณจะมีเงินเหลือเก็บแต่ละเดือนไหม หรือว่าบางคนอาจจะบอกผมไม่ลำบากผมโอเค สามารถผ่อนรถได้ 2-3 คันก็ลองดูนะครับ ลองคิดเผื่อไว้ว่าในอนาคต งานที่เราทำอยู่เนี่ยมั่นคงไหม ธุรกิจเรามั่นคงพอที่จะมีภาระถึง 2-3 คันไหม แต่ถ้ามันจำเป็นหรือว่าภาระที่คุณทำอยู่เนี่ย มันทำให้คุณมี connection ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้คุณมีการเงินเข้ามาไหลเข้ามาหลายทางเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อด้วยอารมณ์เนี่ย ลองไปพิจารณาดูก่อนว่ามันเหมาะสมไหมนะ แต่สำหรับคันนี้ผมรู้สึกว่าคุณเงินเดือน 15,000 16,000 เนี่ย คุณอยู่คนเดียวเนี่ย หรือว่าคุณอาจจะมีค่าบัตรเครดิตนิดหน่อย ค่าเช่าห้องนิดๆหน่อยๆเนี่ย ผมว่าคุณยังไปได้ ยิ่งถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมเงินเดือน 15,000 แล้วก็มีแฟน แฟนก็ 15,000 ด้วย คันนี้สบายเลยครับ ลองดูนะครับ คันนี้เนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมชอบโดยเสน่หาจริงๆ จาก body เขาจากสีเขาเนี่ย เป็นอะไรที่ถูกตาผมมากนะฮะ ชอบก็คือโดยส่วนตัวก็คือชอบเลยกับสีขาวคันนี้นะแต่ทุกคนก็ลองดูนะครับ สนใจก็โทรไปเลยครับ 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 ครับ 0813142568 เคมรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ มาลองขับรถได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่นะครับ ติดกับปั๊ม PT นะครับ ชื่อเต็นท์ดีพนรัตน์นะฮะ ก็วันนี้ประมาณนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่อาจจะพูดอะไรแปลกๆไปจืดๆหน่อย เพราะว่าอันนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆนะ ก็กลัวจะรบกวนเพื่อนบ้าน แล้วก็เด็กๆที่กำลังนอนอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ